สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
เนี่ยหาบน อยาก
นะจ๊ะวันนี้พี่โยก็หลังจากที่ว่าได้ปลามาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนี่ ก็มาให้น้องแนนกับแมรี่
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
ให้แมรี่กับน้องแนน แวะขี่ออกเลยจ้ะนี่ นี่ก็เป็นผลงานของพี่โยน้องแนนน้องแกมแล้วก็พ่อน้องแกมมาดีเลยจ้ะนี่ แมรี่ก็แวะไปได้หลายแล้วจ้ะ แต่ยังนึกเมนูไม่ออกจะทำอะไร <laughs> โอ้ดูจ้ะนี่ อันนี้ก็จะประมาณ สองโลมันนะจะเพราะว่าอันนี้ก็ ปลาใจนี่ก็
โลกว่าแล้ว
เป็นโลกว่าแล้วจ้ะนี่ เป็นปลาซอยนะจ๊ะนี่
สองโลสามโล
เขาเขาเคยชั่งเขาบอกว่าเจ็ดตัวน่ะโลหนึ่งตัวใหญ่นี่
แวะขี่กันนะจ๊ะนี่ หามาแล้วของนั่น
ไม่ถาม โอ้ยเมมันจะเอาไหมเราไม่ถามไว้ตัวใหญ่นี่ขายเอง ถ้าตายเลยกันนี่เอาอยู่โรงพยาบาลนะ ถามดูตัวเอาไหม ไม่อยากได้
นี่ก็ให้น้องแนนกับแมรี่นั่งแวะขี่ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ให้แม่ก็น้องนั่งทำไปแล้วก็เดี๋ยวมาดูเมนูเย็นกันนะจ๊ะว่าจะทำอะไรกินกันนะจ๊ะวันนี้ นะจ๊ะ นะจ๊ะ อันนี้ก็น้องแนนกับแม่ก็แวะตัวใหญ่เลยจ้ะแต่ว่าก็มี ลูกค้ามาขอซื้อไปโลนึงนะจ๊ะนี่ โยขายเป็นโลละห้าสิบบาทนะจ๊ะ เดี๋ยวล้างให้พร้อมนะจ๊ะ <laughs> ทำให้พร้อมเลยจ้ะนี่ บังอะไรเสร็จสับแล้วก็เดี๋ยว เอาไปทอดได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวแมรี่กำลังล้างนะจ๊ะ ดีลูกค้าสั่งโลเนี่ย นี่แถวบ้านพี่โยขายโลละห้าสิบบาทนะจ๊ะนี่ปลานี่
มามากินมา
แต่ปกติเขาก็ไม่ได้ทำให้ดอก อันนี้ลูกค้าพิเศษเดี๋ยวนี้ทำให้นี่
<laughs> ทุกที่ก็ขายสดๆแต่ว่าไม่ต้องทานนะจ๊ะแต่ว่าอันนี้กระเทิน
<laughs> เขาขายสดไม่ได้แวะได้อะไรด้วยจ้ะนี่
แมรี่กับน้องแนนทำก็เลย เห็นลูกค้ามาสั่งก็เลยทำให้พร้อมไปเลยจ้ะนี่
โอ้นี่นะอันนี้ วี ไอ พี กว่านี่หันมาดูเร็ว
<laughs>
นักเลยเยอะเกิน
กว่าน้องไม่อิ่มเนาะโอ้กว่าหลานไม่อิ่มเนาะ
ให้น้องแนนแวะแล้วก็บังไปพร้อมนะจ๊ะนี่เดี๋ยวลูกค้าก็รอเอาเดี๋ยวสั่งดูว่าได้พอโลไหมนะจ๊ะตัวใหญ่ๆประมาณเจ็ดแปดตัวได้เลยนะจ๊ะนี่โลนึง
น้องใครอะไรเอามาให้
โอ้นี่จ้ะโลหนึ่งพอดีเลยจ้ะจ้ะนี่นี่ก็แวะทำขี้ให้พ่อแม่จะเร็วมาช่างเด้อจ้ะนี่
หาได้ที่ไหนนี่ทำไม่พอ
<laughs> นี่ก็โลละห้าสิบบาทนี่ก็เป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละจ้ะก็เลยทำให้พ่อนะจ๊ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้หลายตัวต้องเปลี่ยนเป็นโลละร้อยเลยเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาไปส่งนะจ้านี่ นะจ๊ะหลังจากที่ว่าไปหาปลาแล้วก็มาทำเสร็จสับเรียบร้อยนะจ๊ะนี่ก็จะมาทำกับข้าวกินแล้วจ้ะ วันนี้ไปหาปลาแต่ว่าจะทำอะไรกินเนาะน้องแนนนี่
คั่วไก่บ้านจ้า
โอ้ <laughs> หาปลาแต่มาคั่วไก่บ้านนะจ๊ะพอดีปลานั่นก็แบ่งขายไปได้แล้วนะจ๊ะ
กิน กินสองเวลาแล้วปลา
แล้วก็เลยจะ เอาซาวเกลือไว้ทอดวันหลังได้นะจ๊ะนี่ วันนี้ก็เลยจะมา คั่วไก่กินเอาได้จ้ะนี่ อืม เผ็ดแน่นอนเลยเด้อจ้ะวันนี้ ใส่ไก่ลงไปไก่นี่ก็ล้วนไปเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ ใส่น้ำไปนิดหน่อยด้วยจ้ะโอ้
หน่อยนะของกำไรจากบ้านมาคิดจำลอง
โอ้ เผ็ดแน่นอนเลยน้องแกะมันนี่
ไม่มายุดไปเอารถ ไปตอนเย็นไปตอนเย็นแบบทำงานเขางานเลย
เดี๋ยวปรุงเครื่องไปเลยนะจ๊ะ
เออตอนเช้าเนี่ยเขาหลดโต เขาช่วยโต เพราะ เขาช่วยหนู
ผงนัวจ้า น้ำปลาจ้ะ
ระวังก่อน
เดี๋ยว รวนให้ไก่ กับพวกพริกพวกน้ำปลาผงชูรสเข้ากันก่อนนะจ๊ะเนี่ย ใส่น้ำเพิ่มอีกจักหน่อยไหมล่ะ โอ้ จ้ะ เดี๋ยวอู้ให้แบบว่าเข้ากันก่อนสักครู่นะจ๊ะแล้วก็ มาดูขั้นตอนต่อไปว่าทำอะไรตอนนี้ก็ปรุงแล้วก็จะชิมจะอะไรก่อนนั่นแหละนะจ๊ะนี่ อาจารย์นี่ไก่ก็อู้เสร็จสับเรียบร้อยเลยจ้ะนี่ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ต้นหอมใบกะเพราเลยจ้ะ ใส่หมดนั่นเลย กินใบกะเพรากับต้นหอมนะจ๊ะนี่
ไก่บ้านลุยสวน
เมนูน้องแนนเด้อจ้ะนี่ไก่บ้านลุยสวนนะจะเป็นเมนูของน้องแนนเด้อจ้ะนี่ เดี๋ยวมันก็ยอบนะจ๊ะนี่โอ้
เสร็จแล้วจ้า
มาเด้อจ้ามากินข้าวคั่วไก่บ้านกับพี่โยกับน้องแนนนะจ๊ะนี่ มาจ้านี่ก็ได้เวลากินข้าวอะไรเด้อจ้ะนี่ วันนี้
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
เออ
สวัสดีจ้า
วันนี้น้องนิ้งมากินด้วยเด้อจ้ะมาเป็นตัวแทนของแมรี่นะจ๊ะเพราะแมรี่อิ่มแล้วนะจ๊ะนี่อ้าวเมนูอะไรน้องแก้มบัดนี้
นี่ไข่ทอดค่ะ
ไก่ทอดอะไรจ๊ะ
ไข่ทอดใส่ผักสะอมค่ะ
อืม
คั่วไก่บ้าน
หัวไก่บ้านค่ะ
มาเด้อจ้านี่เป็นตาเพชรไหมน้อนี่มาเด้อจ้ะมากินข้าวกับพี่โยกับน้องแนนน้องนิ้งน้องแก้มนะจ้า โอ้ กับข้าววันนี้ สวัสดีจ้ามาเด้อจ้านี่ หลังจากที่ว่าไปตกปลามา ก็กินปลา <laughs> หลายเวลาแล้วนะจ๊ะนี่วันนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นไก่อีกทีนะจ๊ะนี่ไก่นี่ก็เลยเป็นไก่บ้านที่ว่าพี่โยซื้อมาพี่โยน่ะซื้อมาสองตัว นี่แมรี่ก็มาซื้ออีกสองตัวสี่ตัวแต่ว่าแมรี่ก็ทำน้ำยากินกับขนมจีนไปแล้วนะจ๊ะสองตัวทีนี้ เหลือของพี่โยก็เลยมาผัดกะเพรากินกันนะจ๊ะ วันนี้แมรี่ก็ไปช่วยงานแต่งด้านนั่นแหละจ้ะก็เลยอิ่มเข่าอิ่มอะไรแล้ว ก็เลยไม่ได้มากินด้วย แต่เป็นยังไงจืดหรือเค็ม ผัดกะเพรานี่
พอดี
อืม น้องแก้มได้แดกไข่ด้วยเห็นไหม
อะไร
ไข่ของชอบนะ
หนูซื้อเพชรไงกินอันนั้น
อืม
ตัดกำลังไปแล้วหนึ่ง
ฟันหนูหักไง เลยหนูต้องกิน
น้องแก้มจะไปเอาน้ำปลาให้ป้าไป เตาถ่านอ่ะไป เออตรงนี้ก็ได้นะ
ดีๆนะป้ายลมลงมา นี่นะไปนี้
ทำอะไรก็ไม่ได้เลยเนาะ
หนูตัวเตี้ย
อืม มันเชียงเพชรจะจัดเดี๋ยวพี่โยเติมน้ำปลาลดความ เผ็ดจักหน่อย
ใบกะเพรากับพริกได้
เห็นน้องแนนใส่ พริกตะแรกก้อนแรกนี่ก็รัวเผ็ดแหละเพิ่มไปอีกจ้ะ <laughs> เจ้าก็ตามใจแม่ครัวนะจ๊ะ
มาม่าแบบพวกเยอะจัง
พอ ผัดไก่ลุยสวนนะจ๊ะนี่เมนูก็เลย
อ๋อสงสัยมาเวลเห็นเติร์ดไม่หิวข้าวใช่ไหมเลยไม่กิน
ไปเล่นนะ
วันนี้วันอาทิตย์น้องนิ้งก็หยุดงานนะจ๊ะก็เลยได้มานั่งกินข้าวด้วยกัน
มาถ้าใจไม่เคยหรอก
เรื่อง
เคยเพชรหรอก
อ่านสำหรับคนใหญ่ไงสำหรับเด็กมันแปลว่า
กินไปเถอะต้องพูดมาก
อยากกินไข่มากกว่า
กินอะไรก็กินเลย
อืมกินไม่หรอก
แม่มันเอาซอสมาให้สิ
คนไม่เอาเออไม่เอาหรอกเพราะมันเสร็จในครัวก็มี
ไม่รู้จะเตรียมของเองเนาะ มาเลยจ้าเนี่ย
ผู้ใหญ่ก็ขึ้น
เสียงเพลงบ้านผู้ใหญ่หรือเพลงกันไหนเนาะเนี่ย
ของแบบผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่
วันนี้ก็ไปตกปลาสนุกสนานดีจ้ะ พี่โยชอบหาอะไรแบบนี้แล้วจ้ะเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์หน้าถ้า แฟน น้องแนนไม่ได้ไปไหนพี่โยก็จะเนี่ยจะชวนไปหาตกปลานี่แหละ แต่ว่าพรุ่งนี้หยุดการเสียงว่าจักไม่ใช่เขาจะไปจองที่อีกไหมเนี่ย
น่าจะไม่นั่นหรอกว่า ป้าเขาหลายบน
แล้วก็เป็นสูตรลำของใครของมันนะจ๊ะสูตรอาหารน่ะ วันนี้ก็ดีหน่อยจะได้ขายไปโลนึงจะห้าสิบบาท จะไปเอาตอนตรงไหนเนาะเนี่ย
ไม่ยอม
เมื่อกินข้าวนี่ใช่ไหม
น้องจะมากินข้าว
มา
มาแบบหนังคาไปก็ได้
มาเล่นได้เลยไม่หนัง
ไปนู้น
แนะนำของ
ไปฮะเดี๋ยว
นี่หนังครับพี่เกะ
ขับไปนู่นออกไปนู่น
เขาทั้งนี้
หนังครับพี่เกะหนังก็พี่แกนั่นเลยอ่ะ
เออหนังตรงนู้นไป
เอาน้องเอาน้ำแก้วให้น้องนะเดี๋ยวหนูเอาน้ำขวด
อืม
น้ำแม่ต้องอ่ะน้ำขวด
ได้ข่าวนี้หรือเขาอยาก ยังรักใจ
ป่ะ
ได้หรอคะอาจารย์อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวป่ะ เอาอะไร น้ำ
ก่อนนะอะไรเนี่ย
เออสอนไข่นี่ก็ได้นะ
อ่า
ไข่ก็ซอส พยายามไปอีกแบบไป
น้ำปลาได้ไหม
นี่ขยับมานั่งไงเนาะ
อ่า เอามาแม่
วางข้างหลัง
มาแม่ น้ำหนูล่ะ น้ำหนูเอา
ยืนด้วยกันก็ได้นะ
กินด้วยกันเลยค่ะ
นี่น้ำขวดให้ รสจุดเลยนะน้ำไหน อร่อยไหมคะ
อืม เผ็ดแต่อร่อยดีนะจ๊ะเนี่ย
ไม่จับ
มาเยอะเยอะบัดต้องเนี่ย นั่งติดกันเกิน
อืม
อืม
ค่ะพี่ตักข้าวให้หน่อยจ้า
ซอสอยู่
ร้อนนะลูกเปาได้
มาเบลมาเบลเป็นคนจีน
อืม
มาเบลเป็นคนจีนมาเบลใส่ชุดจีน
หนูอาบน้ำแล้วเนี่ย อาบยังคะ
อย่าง อย่าง
เดี๋ยว
สวัสดีเอฟซีอย่าง สวัสดีตัวอยู่ที่น้องมาเลยค่ะ
สบายดียังไง
สวัสดียังไง สวัสดีค่ะที่น้องมาเลยค่ะ
อื
ทำไมแม่ต้องทำตาม
ม
อะไรไม่ท้อง
แม่ทำอะไร
แม่เคี่ยวกระดูกอยู่
แม่กินกระดู
แม่เคี่ยวกระดูกจิ๊บจับจิ๊บจับหาแม่ท่องปากตามมาเบลเนี่ย
ก ก็ดูปาก
อืม
แม่ปากแม่อยู่
อืม เลยว่าแต่แม่พูดตามน้องมาเบลเนี่ย
ช่วย
อืม
นี่ก็จะพูดตามแม่
ตักให้น้องได้ เราต้องค่อยๆกัน
เอาแล้ว อ้าว
ไม่เอา
จะเอาอะไร
เดี๋ยวหนูจะเอาอะไรแล้วลูก
เอาซอส
เอาไก่ไหม
ไก่
เอาไก่นี่เอานี่
เพชรดอกนะ
เผ็ดนะ
เพชร
ไม่เป็นไรเอา ลองก่อน
แล้วไข่ไม่เอาหรอคะ
ให้น้องลองดูก่อน
อร่อย
อืมอร่อย
อืม ให้น้องกินไก่กันซ้อมมะเขือเทศ
ขอจะถอดจ้ะ
อุ้ย
เอาถูกชิม
เมนูเพิ่มข้าว
ที่ให้กินว่าละช้อนหรอกเด้
มาน้ำปลามาเหยาะหน่อย ไปพี่โยก็เริ่มเผ็ดแล้วเด้อจ้ะนี่ โห
เอวเก่งอ่ะ ไหนบอกอร่อยทำไมกินน้ำอ่ะ
น้องแนนหาว่าไม่เผ็ดเด้อจ้ะนี่ ไม่ไหวดอกจ้ะ
น้องบอกว่าอร่อยแต่ก็
เห็นพริกก็รู้เพราะว่าพริกของปลาหม่อมนี่จะเผ็ดอยู่แล้วนะจ๊ะ
ระวางไว้ด้านล่าง
บางทีใส่นิดนึงก็
วางตรงนี้
ไปขอแย่งไข่เล็กหน่อยกินก็ได้จ้ะ
แน่เลย
เผ็ดแล้วใช่ไหมล่ะนะ
เอาแล้วที่ไง
ไข่ก็ไม่กินผักชะอมไง
กินไข่
อืม แซ่บจ้ะน้องเอ้ย
เดี๋ยวไปข้างนอกว่าไก่
กินกิน
อืมอืมไม่ค่อยไม่ชอบใส่อมหรอกนี่
อันนี้เอามา
อ้าว
เหลือจากซอสเองอัน ซอสเลยเหรอ ซอสเลย
โอ้ น้ำตาพี่โยแตกเลยเด้อจ้ะเนี่ย
หนูแก้มตักมาต้องพักเลยนะชอบจะอมใช่ไหม
ใช่ผักของโปรด พอเวลาหนูตักตักหนูก็เผื่อที่ตักผักชะอมให้หนูเวล หนูชอบกินผักชะอมมันแซ่บหลาย
ชิ้นใหญ่เก
โอ้โหกินคำใหญ่เลยอะ
ิน
หนูหนูแบ่งหนูแบ่งค่ะหนูก็แบ่งเลย
แบ่งได้
แบ่งไม่เป็น
หาแบ่งแบบ
อืม
อืม
อันนี้หนูใส่กระดุมดีกว่า
อืม หนูไปใส่กินเมื่อนี้หนูก็ติดคอเลย
แม่ดูกระดุมนอกอะ
อ้าว อ้าว
มันเป็นคำๆไป
ทำไมวันนี้หนูใส่ชุดสวยจังคะ ใครให้ใคร หาตัวนี้ให้หนูใส่คะ แม่ ไม่เหนียวเลยไม่เหนียวหนักเหมือนเลยอ่ะ รู้ทำไมใครแบบผมเห็น
เดี๋ยวหนูไป หนูกินผักเป็นแล้วเก่งเนาะ
ไม่ได้
เออเดี๋ยวหนูบอกแม่ว่าหนูกินผักเป็นแล้วใช่ไหม
บอกว่าพี่เกมพากินอีกเนาะอย่ามาถูกกินนะ
อืม
แล้วก็พี่เกมได้
อืม
เดี๋ยวเธอพี่เกมได้
อื
อืม
ม
เปิดได้ไหมล่ะ มาคนนี้เปิดได้ ใส่ยาย
น้ำแทน
น้ำยายไหม
ยายทำใคร
ของยาย จะหลุด
เราก็หลุด
ซอสนี่หนูก็มาเป็นฝั่งใจช่วยกันถือ เดี๋ยวเอาไปบอก พอแล้วค่ะพอแค่นี้เดี๋ยวกินไม่หมด
อืม
เราไปพอรู้ว่าจะเอาซอสมะเขือเทศเลยมา
อุ้ย
อืม
น้องเติร์ดล่ะ
อะไรตก
น่ะขวดน้ำหนึ่งแก้ม
อะไรตก
อืม
อ๋อเพชรแต่กระซูด้วยจ้ะเนี่ยอร่อยจ้ะ
อร่อยไหมคะ อร่อย
ผัดกะเพราไก่บ้านนี่ผัดยังไงก็อร่อยนะจ๊ะ
อร่อยแซ่บแซ่บบอ แซ่บบอ แซ่บอีหลีจ้า แซ่บบอ
ทำไมไปทำไมอย่างนั้น เด็กเขามันติดนี่
อืมชอบมะเขือเทศ
ขวดลง เขาไม่จะหก
มาพี่ควาย อ่ะ เหรอ ก็แล้ว
ต้องไปได้แบบกินเขาทั้งหมดเลย
ข้าวอาจจะมานั่งดักกี่ขานใครเขาเคย มันไม่ไม่ใช่เลย ว้าว เผ็ดเผ็ดจริงๆจ้ะเนี่ย
ภาษาเด็กมากินกับไก่
ไม่ได้เผ็ดเล่นๆด้วยจ้ะ
เด็กหน่อยไม่มี
มากินได้
เด็กหน่อยไม่มีใครกินไก่เลย
ก็ทำเพื่อไม่ให้เด็กน้อยกินเนาะ
ตัดกำลังไง
อุตส่าห์ตั้งใจช่วยเลยนะ ช่วยตกเป็ดเลยนะ
ตรงนี้ก็ต้องกินปลาเด็ก
เจียวอะไรก็ตกเบ็ดแล้ว
ตกเบ็ดก็ต้องกินปลาเองเนาะตกเบ็ด
ไม่สมเจ็ดก็ขนมันก็เหมือนกัน มันก็ไม่มีขน
เอาข้าวอีกไหมจ๊ะ
อืม
แซ่บมากเลยอันนี้
แซ่บมาก
กินหมดแล้ว
อืมเก่งจังเลย
โอ้เก่งจัง
อืม
อื้อหือเก่งเจียงมองกัน ฮะ
อืม
เจ็บไหม
หมดแล้วจ้ะ
ไม่เจ็บ
ทั้งเผ็ดทั้งอร่อย
แซ่บไหม แซ่บ แต่เราเดี๋ยวมันแซ่บอีหลีสิ แซ่บอีหลี
น้องแก้มยังไม่มืดเลยนะ
ใครหมดก่อนจ่ายตังค์ด้วยจ้า
อะไรจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้จ้ะแต่ว่าก็จะนั่งกินกันไปเรื่อยๆนี่จ้ะน้องแก้มน้องแน่ก็ยังไม่อิ่มนะจ๊ะนี่
มาแล้ว
พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย